สวัสดีแฟนเพจ One Takraw ทุกท่านครับ คลิปนี้มาดูไฮไลท์ช็อตมันๆครับ ในจังหวะขึ้น take ตัวฟาดของคู่หูชัยภูมิครับ น้องเวฟน้องตาลท่าเตะแสนวิวในติ๊กต็อกครับไปรับชมพร้อมๆกันครับ
ตาลจับหนึ่งยกเอาดูนี่เจ้าทานเจ้าเวฟเจ้าทานโอ้นี่ครับดูเจ้าตาลจับหนึ่งยกเจ้าเวฟว่ายังไงเจ้าเวฟว่ายังไงว่ายังไงว่ายังไงโอ้ทางเตะลูกนี้ส่งหอยเสิร์ฟ ตาลจับหนึ่งยกเจ้าเวฟว่ายัง ยกเจ้าเวฟว่ายังเวฟว่ายัง เวฟเปิดหนึ่งตาลยกเวฟว่ายังไงยกเวฟว่ายัง ตัวหอยเสิร์ฟ เวฟเปิดหนึ่งตาลยกสวยน้องเวฟว่ายังตาลยกสวยน้องเวฟว่ายัง ไอ้โอ้โหช็อตนี้ครับ สวยเสิร์ฟ มาดูน้องตาลยกมาดูน้องเวฟเตะโอ้โหตาลยกมาดูน้องเวฟเตะโอ้โหเสิร์ฟ เวฟจับหนึ่งยกต่อตาลยกสวยเจ้าเวฟเข้าตียกสวยเจ้าเวฟเข้าตี
ยกสวยเจ้าเวฟเข้า
โอ้โหครับ สวยเสิร์ฟเอ้าลูกนี้เปิดดีหรือเปล่ามาดูจังหวะนี้อ่ะเปล่ามาดูจังหวะนี้อ่ะ
เปล่า มาดูจังหวะนี้
เอาละครับหนึ่งยกมาดูเจ้าเวฟมาดูเจ้าเวฟ
เจ้า เวฟ
โอ้ดับเสิร์ฟเข้าช่องตาลจับหนึ่งยกมาดูเจ้าเวฟเตะอุเตะมาดูเจ้าเวฟเตะอุเตะ
เจ้า เวฟเตะ
อุเตะติดธุระด้วยวันนี้มาดูจังหวะนี้ก่อนเจ้าเวฟเปิดหนึ่งเจ้าตาลยกสวยเจ้าเวฟเตะลูกนี้โอ้โหสวยเจ้าเวฟเตะลูกสวยเจ้าเวฟเตะลูกสวยเจ้าเวฟเตะลูกจังหวะนี้บ้างครับ เจ้าเวฟเปิดหนึ่งขึ้นฟาดหนึ่งขึ้นฟาดหนึ่งขึ้นฟาดโอ้โหเอาละ มาดูเจ้าตาลยกเจ้าเวฟเตะยกเจ้าเวฟเตะเติบยอด ตาลจับหนึ่งยกมาดูเจ้าเวฟครับมาดูเจ้าเวฟครับดูเจ้าเวฟครับโอ้โห ไปเสิร์ฟไปเลยฮะ เสิร์ฟเข้าช่อง ตาลยกสวยเจ้าเวฟขึ้นแต่ยอดโอ้สวยเจ้าเวฟขึ้นสวยเจ้าเวฟขึ้นโอ้โหช็อตดีครับ เสิร์ฟ เวฟเปิดหนึ่ง ลูกนี้เจ้าเวฟเตะ ลูกนี้เจ้าเวฟเตะ ลูกนี้เจ้าเวฟเตะลูกนี้เจ้าเวฟเตะโอ้โหเตะ ชิงชนะเลิศนะครับ มาดูช็อตนี้เจ้า เวฟเจ้า เวฟเจ้า เจ้า เตะออกครับโอ้โห